ปาร์ตี้ วัฒนธรรม และผู้คน หมอตั้งใจจะหาทริปที่สามารถมอบสิ่งเหล่านี้ให้แก่หมอได้ หมอเลยต้องมานั่งทำการบ้าน ค้นหาว่าไปที่ไหนดี หมอกำลังเครียดว่าจะไปปาร์ตี้ที่ไหนอยู่เลย
มาลาวไหมครับคุณหมอ
ไปกันเลย เดินทางอีกแล้ว
วันนี้ไปไหน
เดี๋ยวเราจะไปตะลุยลาวกัน ปาร์ตี้สุดมัน อาหารอร่อย FC ติดตามนะครับลาว
ลาว
FC ลาวตามหมอสุนิลมาด้วยนะครับโย่ ตอนนี้หมอได้ออกเดินทางจากสนามบิน มุ่งหน้าบินตรงไปสู่ประเทศลาว โยเวียดนามไอ้โยโยไม่ใช่เวียดนาม
ลาว
โยลาว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่เป็นไร ตอนนี้เราอยู่ที่ประตูชัยของเมืองเวียงจันทร์นะครับ สวยงามมาก
สวยมาก
ประตูนี้สร้างมาหลายร้อยปีเขาบอกว่าอาจจะถึง1,000 ปีนะครับ ถูกสร้างขึ้นเพื่อแสดงความงดงาม และระลึกถึงผู้ที่เสียสละให้แก่ประเทศชาติ และได้รับต้นแบบมาจากฝรั่งเศสใต้ฐานของประตูชัย ได้วาดลวดลายของสัตว์ในตำนานตามความเชื่อของศาสนาพุทธ โอ้โห สมัยก่อนถ้าจะมาลาวนะครับ ต้องผ่านประตูนี้ประตูเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวนี้มาเครื่องบินนะครับ อาหารลาวก็อร่อยมาก สุดๆเผ็ดสุ่ดๆ
ใช
ก็เดี๋ยวคืนนี้ปาร์ตี้กันต่อเย้า คืนนี้มันสุดตีน Superdoc Superdoc make it rain. Superdoc make it rain. มาถึงลาวครั้งแรก Superdoc make it rain. Superdoc Superdoc make it rain. มาเวียนเทียนนะ ต้องมาร้านดีพลัสคลับใหญ่มาก โอ้ยคลับในกรุงเทพชิดซ้ายเลย เร็วพอเร็วพอเคลียร์คอเคลียร์คอแบบว่าคอเคลียร์ สาวๆก็สวยสุด
คิดว่าไอไม่รู้เหรอมันทำอะไรที่เราใช่ไอเห็นอยู่แล้วอยู่กอดสาวด้วยอะไรเยอะแยะแล้วก็จุบจุบด้วยอะไรอ่ะ
อะไร ชอบโยกย้ายสะโพกเธอโยกเธอโยกเธอเข้า จะตื่นเช้าก็ตื่นมาทานอาหารเช้า ก็ น้ำส้มคั้นนะครับ วันนี้ไม่มีแชมเปญนะครับ โอ้โห สนุกมาก ผมไม่เคยรู้เลยนะครับ ว่าคนเรานี่พูดภาษาเดียวกันกับบ้านเราภาษาไทย ส้มตำเนี่ยนะ ผมว่าบ้านเราอายอ่ะ ส้มตำของลาวนี่แบบสุดๆ ก็ ผ่านหมดเลยต้องขอบคุณพี่ฮัทกับน้องเจนที่ดูแลหมอนะครับ และที่สำคัญผมมองนะครับ ประเทศเราเป็นประเทศที่น่าลงทุนอย่างมาก ยิ่งณตอนนี้จากที่รู้นักลงทุนจีนกำลังบุกตลาด Southeast Asia ซึ่งลาวกับจีนได้เซ็นสัญญา MOU แต่งตั้งธนาคารกลาง ซึ่งแปลว่าสามารถใช้เงินหยวนในลาวได้ แปลว่าลาวกำลังจะมีการเจริญเติบโต ในบ้านเมือง แล้วนอกจากเงินหยวนเนี่ยเอาเงินบาทไปใช้เขาก็รับนะ ล่าสุดเนี่ยได้มีรถไฟโดยสารจากจีนมาลาวแล้ว เศรษฐกิจเขาดีมากเลยนะครับกำลังใช้เงินของเขาสูงมากไปดูที่คลับเนี่ยเห็นกำลังใช้เงินเนี่ยผมว่าน้องๆกรุงเทพบ้านเราเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้พี่ฮัชจะมารับไปทำ city tour เดี๋ยวเราไปดูวัดดูวากันนะครับ นี่เรามาเจอพี่ฮัชนะครับ
สวัสดีครับ
วัดศรีเมือง เป็นวัดที่ผมอยู่ขณะนี้ ระหว่างทางผมได้คุยกับสามเณรวัดนี้เขามีเสาหลักเมืองอยู่ในวัด และรู้อะไรไหม และรู้อะไรไหม วัดนี้เคยมีประวัติ เคยมีผู้หญิงท้อง3 เดือน ในยุคสมัยสงคราม ผู้หญิงคนนี้เขามีสามีและรักกันมาก เขารักกันมาก มาก มาก แต่ในระหว่างสงคราม เขาได้สูญเสียสามีไป แต่เรื่องไม่จบตรงนั้น ยามเช้า เมื่อเจ้าอาวาสได้ตื่นขึ้นมาทำกิจวัตรปกติ เขาพบกับหมาวัดชื่อไอ้ดำ แต่เขาก็ได้หันไปมอง มองอะไรนะ แต่เขาก็ได้หันไปมองในหลุมที่กำลังก่อสร้างเสาหลักเมือง และเขาก็ได้พบ ร่างที่ไร้วิญญาณของหญิงที่ท้อง3 เดือน ในหลุมที่กำลังก่อสร้างเสาหลักเมือง เพราะความโศกเศร้าและเสียใจ เขาได้มาทราบทีหลังว่า หญิงผู้นี้ชื่อศรีเมือง จึงนำชื่อมาใช้เป็นชื่อวัด วัดนี้ขลังมาก ขออะไรเนี่ยได้หมด ยกเว้นเรื่องเดียว คือเรื่องความรัก
จะมีแบบให้เรายกพระขึ้นนะคะถ้าเราอธิษฐานอะไรก็แล้วแต่ที่จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จถ้าเรายกพระขึ้น3ครั้งก็จะสำเร็จแต่ถ้ายกไม่ขึ้นก็คือสิ่งที่เราขอไว้ไม่สำเร็จ
นะ
อยู่ได้ ยกว่า
I did it ใช่ยกสามรอบได้
เรายกได้3 รอบเลย
ใช่ บางคนยกไม่ได้
เหรอ
ใช่
เดี๋ยวหมอสุนิลไปยกไหม
ก็ลองดูสิใช่
ตามที่มาดามสั่งให้ไปยกพระพุทธรูปนะครับ คุณหมอสุนิลก็ได้บนขออะไรบางสิ่งบางอย่างไว้ ก็คุณหมอสุนิลก็ยกได้ทั้ง3 ครั้ง ศิลปะวัฒนธรรมเขาก็คล้ายๆกับของคนไทยเรานะฮะ ไม่ได้แตกต่างเลย คนไทยคนลาวก็พี่น้องกัน ที่นี่ใช้เงินไทยนะฮะ หมอสุนิลตอนนี้คุยภาษาลาวรู้เรื่องแล้วอะภาษาลาวเนี่ยมันก็คล้ายๆกับภาษาไทยได้รับอิทธิพลมาจากหลายๆที่ ซึ่งลาวเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลมาจากเขมร และเราก็รู้มาว่าไทยก็ได้รับมาจากหลายๆที่เหมือนกัน คือมันคล้ายๆกับภาษาไทยกับภาษาเหนือรวมกันนิดหน่อย หลังจากนั้นเนี่ยพี่หมอได้ไปคุยกับพี่ฮัชซึ่งพี่ฮัชเนี่ยเมื่อก่อนทำงานที่ไทย แต่ตอนนี้มาอยู่ที่ลาว หมอได้ insight มาเยอะมาก เผื่อทุกคนที่อยากจะไปลงทุนที่ลาว หรือจะไปทำงานที่ลาว อะไรที่ทำให้ฮัทคิดมาอยู่ที่ลาว
เราไม่มีจุดมุ่งหมายในชีวิตเราก็เลยตัดสินใจว่าเราลองย้ายประเทศดูดีกว่าจากที่ย้ายมาก็ดีขึ้นนะครับชีวิตก็ดีขึ้น
ตอนมาถึงที่นี่เสร็จปุ๊บทำเริ่มต้นจากการทำธุรกิจอะไรครับ
ทำมาเป็น Club General Manager ของ D+ ครับขายของขายไม่ก็ทำร้านอาหารเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เก็บเงินไปเรื่อยๆ
พี่ฮัทครับคลับที่ฮัทดูแลถือว่าเป็นคลับที่ใหญ่ที่สุดในเวียงจันทร์ไหม
ใหญ่ที่สุด
ใหญ่ที่สุด
ใช่ครับดีที่สุดครับ
แล้วจุคนได้กี่คน
1,800 คนครับ
คุณคิดดู 1,800 คนนะครับที่ใครจะไปคิดว่าการเปิดผับที่ลาวสามารถเปิดได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้และธุรกิจอื่นๆล่ะจะดีขนาดไหนหยุดคิดได้เลยว่าลาวเป็นประเทศที่ล้าหลังใน Southeast Asia มันไม่จริงอีกไม่นานรอดูเลย หมอสุนิลได้มาแล้วพี่น้องชาวลาวนะครับเร็วๆนี้จะเจอที่สาขาของคลินิกคุณหมอสุนิลที่ลาวนะครับเปิดแน่นอนนะครับจะได้ไม่ต้องบินมาถึงเมืองไทยไปหากันที่ลาวได้เลยดูสิครับประปูชัยนำโชคแล้วนะครับคุณหมอสุนิลจะฝากขอบคุณพี่น้องชาวลาวทุกคนนะครับที่เป็นแฟนคลับที่คอยต้อนรับคุณหมอสุนิลย่า